สวัสดีครับ พบกับรายการ UNT บอกต่อครับ ผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ เทปนี้นะครับเป็นปัญหาหลาย ๆ ท่านส่งเข้ามาเลยครับ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมต่อโทรศัพท์ กับเจ้าตัววิทยุรถของเรานะครับ ระบบ ISUZU CONNECT WORLD ครับ ตัวนี้ทุกท่านบอกว่าต่อยากมาก จริง ๆ แล้วไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ผมขอแบ่งเป็น section section ไปนะครับ ในเทปนี้นะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อ Connect World ในระบบของ Android ก่อนนะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งส่วนของ iOS และ Android นะครับ ถ้า Apple ระบบ Apple ขอเป็นเทปหน้าแล้วกันนะครับ งั้นเทปนี้ผมขออธิบายเกี่ยวกับของตัว Android กันก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวตามมาดูที่ตัวรถ ผมจะใช้คันนู้นนะครับ เพราะว่าคันนู้นเป็นแบบ ISUZU CONNECT WORLD เต็มรูปแบบเลยครับ ไปครับ ตามมาดูครับว่ามันยากจริงหรือเปล่า ครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อ Connect World แบบระบบ Android นะครับ อุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์อันดับแรกก็ต้องเป็นโทรศัพท์ก่อนเลย โทรศัพท์ โทรศัพท์นะครับที่จะต้องใช้ก็คือจะต้องเป็นเวอร์ชั่น สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับ อันนี้มาตรฐานก่อนเลยเวอร์ชัน สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับ สิ่งที่ต้องทำถัดมาครับ ท่านจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน สอง ตัวนี้นะครับ มองเห็นไหม ผมพยายามส่งให้ดูนะครับ มี สอง ตัวนี้ครับ มี ISUZU CONNECT WORLD กับตัว Navi นะครับ สอง ตัวนี้นะครับ เมื่อเราโหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูวิธีการเชื่อมต่อครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับในระบบ Android เราจะใช้ตัว Docky ตัวนี้นะครับ Docky ตัวแรกนะครับ อุปกรณ์ Docky อ่านะครับ มีสัญญาณเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรียก Docky ตัวนี้สามารถซื้อที่ศูนย์บริการได้นะครับ ติดต่อทางศูนย์บริการได้เลยนะครับ เป็นตัวเชื่อมต่อแบบชนิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็ถัดมาครับ เป็นอุปกรณ์ตัวเสียบไฟแค่นั้นเองครับ เพราะว่าตัว Docky ตัวนี้ต้องใช้ไฟเลี้ยงด้วยนะครับ ง่ายๆ อ่ะ งั้นเริ่มเชื่อมต่อดีกว่านะครับ อันดับแรกก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ผมเสียบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เสียบตรงนี้ ตรงนี้จะมีอุปกรณ์ตรงช่องด้านล่างมุมซ้ายนะครับ ของตัววิทยุเนี่ย จะเป็นช่องสำหรับเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สายนี้ เราก็เชื่อมเข้าไปเลยนะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ปึ๊บ เข้าไป ปึ๊บ แล้วเราก็ป้อนไฟเข้าไปครับ นะครับ นี่ครับ ในการเชื่อมต่อระบบ Android ใช้แค่นี้ครับ จบแล้ว แล้วเราก็วางไว้เลย เก็บไว้เลยนะครับ ทีนี้ไปที่ตัววิทยุกับตัวโทรศัพท์มือถือแล้วครับ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกนะครับ ที่ทุกท่านสงสัยแล้วก็เอ๊ะตกลงต้องทำยังไงกันแน่นะครับ สิ่งที่ต้องต้องทำก่อนเลยคือท่านต้องเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อนนะครับอ่ะผมเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าครับ ไปเปิดบลูทูธนะครับ ตอนนี้เปิดบลูทูธแล้วครับ ค้นหา แล้วเราก็ไปที่ตัววิทยุเราครับ ไปตั้งค่าก่อนเลย ไปเปิดบลูทูธนะครับ หลังจากนั้นกดเชื่อมต่อโทรศัพท์ครับ ตอนนี้มันยังไม่เจอกันนะครับ เราต้องกดเพิ่มใหม่ อ่านะครับ ตอนนี้วิทยุเราก็ทั้งวิทยุและโทรศัพท์กำลังเชื่อมต่อหากันครับ ชื่ออุปกรณ์ครับ ศูนย์หนึ่ง Car Audio อ่าเจอแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกดเชื่อมต่อครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานเลย คือเราแค่เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ จะเชื่อมต่อด้วยระบบไหนก็แล้วแต่ในระบบ Connect World คุณต้องทำการเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปก่อนนะครับอ่ะรอก่อนครับ รอ confirm นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตอนนี้เราปล่อยรอเลยครับ รออย่างเดียวเลย อุปกรณ์โทรศัพท์เราต้องปิดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi อะไรแล้วแต่ Wi-Fi ห้ามเปิดเลยนะครับ Wi-Fi ห้ามเปิดนะครับอ่ะตอนนี้ตรงหน้าจอขึ้นมาแล้วครับ เชื่อมต่อสำเร็จนะครับอ่ะก็จะเป็นชื่อของโทรศัพท์ของเรานะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะมีไอคอนสีเขียวบวกกับว่าเชื่อมต่อบลูทูธในขั้นตอนนี้นะครับ ท่านสามารถคุยโทรศัพท์ได้แล้ว หรือว่าท่านสามารถฟังเพลงผ่านได้เลยนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องใช้ Connect World ก็ได้นะครับ อันนี้สามารถใช้งานพื้นฐานได้แล้วปกติ ทีนี้ step ที่ หนึ่ง จบแล้วนะครับ ถัดมาครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อเพื่อจะให้อุปกรณ์ของเราตอนนี้ที่ตัวโทรศัพท์กับตัวหน้าจอเป็นแบบเดียวกัน นั่นแปลว่าท่านจะต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์ของโทรศัพท์กับตัวนี้เข้าหากันครับ วิธีการครับ ท่านก็กลับมาที่ตัววิทยุครับ back กลับไป back กลับไปเลยนะครับ เช็คครับตรงนี้ว่าเป็น Android หรือว่าเป็น iPhone ตอนนี้ผมกำลังเชื่อมต่อ Android ถูกไหมครับ เราก็กดตกลงไป หลังจากนั้นครับไอคอนหน้าไอคอน Android จะติดขึ้นมาทันทีนะครับ ตอนนี้ติดแล้ว ทีนี้โทรศัพท์ครับ เราก็ต้องดูอีกครับว่าโทรศัพท์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ เอช ที ซี เนี่ยนะครับ หรือว่าพวก Samsung เนี่ยจะมีโหมดต่างหากขึ้นมาเลยครับ อย่างของผมเนี่ยจะเป็นว่า Media Output นะครับ เนี่ยครับ เรากดเข้าไปเลยครับ กดเชื่อมต่อเข้าไปเลยนะครับ ระหว่างนี้เราไม่ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวจะเปิดโทรศัพท์จะถูกเปิด Wi-Fi อัตโนมัติ แปลว่าในขณะนี้เขากำลังหากันนะครับ โทรศัพท์กับตัวของตัว Docky ตัวนี้นะครับกำลังหากันเองอยู่เนี่ยครับ มาแล้วครับ เจอแล้ว ขึ้นชื่ออุปกรณ์แล้วครับ เค ซี เอ ดับเบิลยู แอล หนึ่งร้อย นะครับ นี่คือรุ่นของเขา เราก็ทำการกดเชื่อมต่อเข้าไปนะครับกำลังเชื่อมต่อครับ เราก็ไปกดที่ตัว Android นี่ ตอนนี้ผมเรียกมาแล้วครับ หน้าจอขึ้นมาแล้ว ครับ เมื่อท่านเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเมนูเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเมนูที่ใช้เนี่ยมันขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ เห็นไหมครับ จะมี เจ็ด ตัว แต่ว่าใช้งานจริงๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวนะครับ อันแรกครับตัว Wi-Fi Connect เนี่ย ตัวนี้มันเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ อันนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ปกติ ถัดมาครับเป็น Redunga อันนี้คือตัว YouTube นั่นเองนะครับ ใช้ชื่อทางลิขสิทธิ์เป็น Redunga ก็คือเมื่อเวลาท่านคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถเลือกเอ่อเขาจะ run run นะครับ run ว่าอันไหนที่คนดูมากที่สุดนะครับเขาจะ run เป็นข้อมูลไปนะครับ ท่านก็ไปเลือกดูได้นะครับ ครับในส่วนของ Redunga นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ จะเห็นอย่างนี้นะครับ นี่มาเข้าประมวลภาพมา ก็จะเป็นหน้าจอเดียวกันเนี่ยนะครับ แต่นี้ประเด็นของตัวหน้าจอจะไม่ต่าง จะไม่เหมือนกันตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตัวของ ใน YouTube ของเราในโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับเขาออกมาเนี่ยจะเป็นภาพแบบละเอียดเลยคือเป็นแบบ เอช ดี นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Connect World เนี่ยหน้าจอเนี่ยจะออกมาเป็นแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับนี่ต้องขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับจะได้เข้าใจกันทีนี้ ท่านสามารถดูได้ ตอนไหนบ้างดูได้เฉพาะตอนจอดรถเท่านั้นนะครับดูได้เฉพาะจอดรถแล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นเท่านั้นเองเพราะถ้าเกิดว่าท่านทำการเคลื่อนตัวเมื่อไหร่ปุ๊บก็ ตัดครับเพราะเรื่องความปลอดภัยของการขับขี่นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในโหมดของ Navigator อันนั้นจะใช้งานได้ปกติครับคือจะจะขับรถหรือว่าไม่ขับรถจะเคลื่อนตัวยังไงได้ปกติครับอันนี้รับรองได้ ถัดมาครับอ่ะผมออกมาแล้วอ๋อกด Connect World นะครับถัดมาครับเป็น Music Player อันนี้แปลว่าเพลงที่ท่านมีอยู่ในโทรศัพท์ของท่านมีแค่ไหนมันก็จะรันออกมาเลยนะครับแปลว่าเพลงที่อยู่ในเครื่องเรานะครับในโทรศัพท์เราก็จะเล่นผ่านตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับเราสามารถเปิด volume เพิ่มเติมอ่ะนะครับผมอ่ะสาธิตให้ดูนิดนึงนะครับเปิด volume จากตัวโทรศัพท์เราก็ได้นะครับเพิ่มเติม เห็นไหมครับหรือเราเปิดจาก volume เพิ่มเติมจากตัววิทยุเราก็ได้ นะครับขอ stop ก่อนนะครับ เวลาเรากลับนะครับเราก็กลับที่ตัว Connect World นะครับเราสามารถสั่งตรงไหนก็ได้ครับถัดมาครับเป็นวิดีโอเรามีวิดีโออะไรในเครื่องปุ๊บเราก็กดได้เลยก็มีวิดีโอขึ้นเหมือนกันนะครับถัดมาครับเป็น Mirroring อันนี้คือถ้าเราเชื่อมต่ออันนี้คือโหมดโหมดนี้เนี่ยเออเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับก็คือมันจะเป็นหน้าแฝดกับตัวเหมือนว่ามันจะออกไปจากหน้า Connect World แต่ว่าตอนนี้จะเป็นไอคอนของโทรศัพท์เลยครับว่าโทรศัพท์มีมีเมนูอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับเราก็สามารถเล่น เล่นไลน์ผ่านในนี้ก็ได้นะครับเล่นไลน์ผ่านเลยมีโปรแกรมอะไรไม่รู้แหละอยู่ในนี้หมดเลยนะครับจะเครื่องคิดเลขมีคือถ้าในโทรศัพท์เรามีอะไรบ้างในนี้ก็จะเล่นผ่านมาเลยเหมือนกัน นะครับ ส่วนนี้ เดี๋ยวกลับไปที่ Connect World เหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องไปหาไอคอน Connect World ปึ๊บเข้าไป นี่ถัดมาครับอันนี้ไฮไลท์เหมือนกันครับ Isuzu Insight นะครับอันนี้สามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้ด้วยนะครับดาวน์โหลดข้อมูลจากตัว Isuzu Insight ว่าเรา ขับแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้ผมอยากรีวิวเป็นเทปอื่นเลยนะครับเป็นอีกเทปหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะครับกำลังดาวน์โหลดเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของ Isuzu Insight เนี่ยต้องใช้เวลาในการในการดาวน์โหลดด้วยแล้วก็อธิบายอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่อันนี้ผมให้เราดูคร่าวๆก่อนครับว่าสามารถดูการรายงานประเมินผลการขับขี่ด้วยตัวท่านเองผ่านที่หน้าจอได้เลย นะครับ นี่นะครับผมให้ดูคร่าวๆก่อนก็ได้ เขาก็จะขึ้นมาเลยครับว่าเคยมีการดาวน์โหลดกี่ครั้งนะครับดูคะแนนรวมเลยครับ นี่นะครับคันนี้ขับได้หกสิบสามครับโอ้แสดงว่ารถ test drive ครับเต็มที่เลยครับคือลูกค้าถ้าลูกค้าลองกันเต็มๆนะครับลองสมรรถนะไว้เทปนี้ค่อยรีวิวที่หลังดีกว่านะครับของตัวเอ่อ Insight นะครับอ่ะกลับมาครับกลับที่ Connect World ต่อนะครับถัดมาครับอันนี้ อันนี้ก็ต้องรีวิวอีกเทปนึงเลยนะครับเป็น Navigator นะครับเมื่อท่านรีวิวเข้าไปปุ๊บอ่าเมื่อท่านกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับไอคอนของโทรศัพท์ท่านต้องลงตัว Navigator ด้วยนะครับเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ยเขาถึงจะติดนะครับ นี่แล้วก็ต่อข้อมูลเข้าไปนะครับรอแป๊บหนึ่งครับนี่มาแล้วครับขึ้นมาก่อนเลยครับว่าสถานะเราอยู่ที่ตรงไหนนะครับเช่นผมต้องการ search ปุ๊บผมก็กดหาครับเราสามารถกดที่ตรงไหนก็ได้นะครับเหมือนกันอ่ะผมกดที่นี้ก็ได้นะครับกดที่ตัววิทยุก็ได้ ผมต้องการไปอีซูซุอึ้งง่วนไตที่ไหนดีเนาะไปไกลๆหน่อยเนาะ มีขึ้นมาหมดเลยนะครับอ่าอีซูซุอึ้งคนไตกระประพฤกษ์ครับผมไปกระพฤกษ์กันนะครับเมื่อกดมาปุ๊บเขาก็จะบอกเลยครับว่าอีซูซุอึ้งคนไตกระประพฤกษ์นะเบอร์โทรนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมกดนำทางครับ กดรูปธงเลยแล้วเขาก็ถามนะครับไปแล้ว go ครับกด go นี่นะครับกดไปนำทาง
เริ่มต้นการแนะนำเส้นทาง ขับอย่างระมัดระวัง
อ่า
และขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เป็นไงครับ ใช้งานง่ายครับเมื่อเวลาเชื่อมต่อติดแล้วนะครับจะบอกเลยว่าระบบนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อแล้วล็อกเลยนะครับจะไม่แบบหลุดหลุดติดติดไม่ไม่ใช่ครับอันนี้คือนี่คือข้อจุดเด่นของตัว Connect World ของ Isuzu นะครับ กลับครับ กลับปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมหยุดนำทางก่อนนะต้องหยุดนำทางก่อน ยกเลิกนำทางปุ๊บ นะครับ ยกเลิกนำทางไปแล้วปุ๊บตกลง นะครับแล้วก็จะกลับเมื่อเราเลิกนำทางนะครับก็จะมีไอคอน Connect World กลับมาใหม่ นี่ครับนี่คือการใช้งานของตัว Connect World แค่นี้นี่เองครับไม่ไม่ไม่ได้ใช้งานยากที่เราคิดเลยแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับก็เพียงแต่ถ้าเกิดท่านเดินทางไกลๆท่านก็ต้องอาจจะต้องเสียบชาร์จไฟให้กับเขาเพราะว่าในตัวชาร์จไฟก็มีช่องหนึ่งแค่นั้นเองครับ ไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็เชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อติดเลยนะครับไม่ไม่ใช่ว่าหลุดหลุดดับๆอย่างที่ผมแนะนำไป ครับเป็นไงครับยากไหม น่าจะลองใช้ดูนะครับง่ายมากครับ ครับเป็นไงบ้างครับในส่วนของการแนะนำการเชื่อมต่อ Connect World กับ ชุดอุปกรณ์ Android นะครับก็ไม่ยากครับจริงๆไม่ยากอย่างที่ทุกท่านเข้าใจนะครับก็อยากจะให้ลองลองดูนะครับถ้าติดปัญหาตรงส่วนไหนก็สอบถามมาได้นะครับสอบถามเข้ามานะครับจะได้แนะนำกันข้อมูลตรงนี้ได้นะครับเพิ่มเติมก็เดี๋ยวในเทปหน้าคงจะมีส่วนของตัวเอ่อ iPhone ให้ทุกท่านอีกนะครับก็ Isuzu อึ้งคนไต่ครับความมั่นใจที่ต้องบอกต่อ สวัสดีครับ